สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องสำคัญวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า ภูมิทัศน์เรื่องการค้นหาข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมาก โดยเฉพาะเอ่อบทบาทของ AI ที่เข้ามาช่วยค้นหาหรือว่านำเสนอวิดีโอจาก YouTube
ครับผม
วันนี้เลยอยากจะคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะว่า SEO ของ YouTube เนี่ยต้องปรับตัวยังไงในยุคที่ AI มีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะเอ่ออย่าง AI Overviews ของ Google ที่เพิ่งเปิดตัวไป
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับช่วงนี้
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากข้อมูลเชิงลึก แนวทางปฏิบัติล่าสุดเลยนะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงหลากหลายแล้วก็หากลยุทธ์กัน ว่าทำยังไงให้วิดีโอเรายังถูกเจอ ยังมีคุณค่าในยุคนี้ค่ะ
ครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เรื่องแรกที่น่าสนใจคือพวกตัวชี้วัดเดิมๆค่ะ พวก watch time ซี ที อาร์ เลยพวกนี้มันยังสำคัญเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่าเปลี่ยนไป
เอ่อ จริงๆ เราต้องบอกว่าสำคัญยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
เอ้าเหรอคะทำไมล่ะคะ
คือไอ้พวกเวลาดูนานๆ คนคลิกเยอะๆ หรือว่ามาไลค์มาคอมเมนต์เนี่ย มันไม่ได้สำคัญแค่กับเอ่ออัลกอริทึมของ YouTube เองแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนกับหลักฐานยืนยันคุณภาพอะครับ
อ๋อ หมายถึงเป็นหลักฐานให้ใครคะ
ให้ระบบ AI ข้างนอกด้วยนะครับ อย่างที่พูดถึงตะกี้ AI Overviews ของ Google เนี่ยเขาก็จะมาดูสัญญาณพวกนี้แหละ ถ้าคนดูชอบเยอะๆ ดูนานๆ มีส่วนร่วมเยอะ AI ก็จะมองว่า เออ เนื้อหานี้น่าเชื่อถือ มีประโยชน์นะ น่าเอาไปอ้างอิงต่อได้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการทำให้คนดูพอใจจริง ๆ สำคัญสุดๆ เลย เพราะมันส่งสัญญาณตรงไปที่ AI ด้วย
ถูกต้องครับ
งั้นพวกองค์ประกอบพื้นฐานอย่างชื่อวิดีโอ ภาพปก หรือว่าแท็กพวกนี้ก็ต้องปรับด้วยไหมคะ ต้องคิดเผื่อ AI มากขึ้น
ใช่เลยครับ คือไม่ใช่แค่ทำไงให้คนคลิกเยอะ ๆ อย่างเดียวแล้ว แต่ต้องให้ข้อมูลให้บริบทที่มันชัดเจนกับ AI ด้วยว่าวิดีโอนี้เกี่ยวกับอะไรกันแน่
เรื่อง clickbait ที่ล่อให้คลิกแต่เนื้อหาไม่ตรงปกนี่คงยิ่งแย่เลยสิคะ
อันนั้นกระทบหนักเลยครับ เพราะมันไปทำลายความน่าเชื่อถือ ซึ่ง AI ก็จับได้จากพฤติกรรมคนดูจริง ๆ นี่แหละครับ
แล้วอีกส่วนที่เห็นว่าเปลี่ยนไปคือกล่อง description เหรอคะ
ใช่ครับ description นี้เมื่อกันเราอาจจะเน้นเอ่อใส่คีย์เวิร์ดเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่เราจะให้บริบทเชิงลึกกับ AI ได้เลย โดยเฉพาะสัก ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวอักษรแรกเนี่ยสำคัญมาก ควรจะสรุปให้ชัดเจนว่าวิดีโอเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ เหมือนเป็นบทคัดย่อให้ AI อ่าน
ประมาณนั้นครับ แล้วก็การใส่ลิงก์อ้างอิงที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือ หรือที่เรียกว่า authoritativeness ได้ดีมาก ทั้งกับตัวเนื้อหาเอง แล้วก็กับช่องของเราด้วย
น่าสนใจค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่เลย AI Overviews ของ Google ที่เริ่มใช้แล้วเนี่ย มันเปลี่ยนเกมไปเยอะไหมคะ เห็นบางคนก็เอ่อกังวลเรื่อง zero click searches
ครับ AI Overviews ก็คือ เอ่อเวลาเรา search Google ใช่ไหมครับ มันจะมีคำตอบที่ AI สังเคราะห์สรุปมาให้เลย อยู่บนสุด
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ ที่เป็นกรอบๆสรุปมาให้
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ย มันดึงมาจากหลายแหล่งเลย รวมถึงวิดีโอ YouTube ด้วย ความท้าทายหรือความกังวลที่ว่าก็คือ คนอาจจะเจอคำตอบที่ต้องการจากตรงนั้นเลย
แล้วก็ไม่ต้องคลิกเข้ามาดูวิดีโอเรา
ใช่ครับ อาจจะไม่ได้คลิกเข้ามาดูที่ตัววิดีโอ หรือแหล่งข้อมูลต้นทางอื่น ๆ นี่แหละครับที่เขากังวลกันเรื่อง zero click searches ว่าอาจจะทำให้ยอดวิวแบบเดิม ๆ มันลดลง
ฟังดูก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แต่เอ่อถ้ามองอีกมุมล่ะคะ ถ้าเราทำให้วิดีโอเราถูกเลือกไปโผล่ในนั้นได้ มันจะกลายเป็นเป้าหมายใหม่เลยไหม
นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ เราอาจจะต้องปรับมุมมองกันนิดหนึ่ง คือเป้าหมายสูงสุดอาจจะไม่ใช่แค่อยู่หน้าแรก อันดับหนึ่งแบบเดิมๆแล้วก็ได้
แต่เป็นการทำให้ AI เลือกเราไปอ้างอิง
ใช่ครับ ทำให้เนื้อหาเราดีพอ น่าเชื่อถือพอ จน AI เลือกเอาไปอ้างอิงในส่วน Overview ตรงนั้น อาจจะเรียกว่าเป็น Position Zero แบบใหม่ก็ได้นะ
Position Zero แบบใหม่ น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะกับคำค้นหาแบบไหนคะ
น่าจะเห็นผลชัดกับพวกคำค้นหาเชิงข้อมูล หรือ informational queries นะครับ
เช่น
เช่น พวกวิธีทำ ทำยังไง เปรียบเทียบ A กับ B อะไรพวกนี้ที่วิดีโอมักจะให้คำตอบหรือสาธิตได้ชัดเจนกว่าข้อความเฉย
แล้ว AI มันจะรู้ได้ยังไงคะว่าวิดีโอเราดี มีคุณภาพ น่าเชื่อถือ ในเมื่อมันก็ดูวิดีโอไม่ได้เหมือนคน
ๆ คำถามดีครับ คือ AI มันไม่ได้ดูแบบเราก็จริง แต่มันอ่านและเข้าใจเนื้อหาได้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า semantic search คือมันพยายามเข้าใจความหมายเจตนา ไม่ใช่แค่จับคู่คีย์เวิร์ดตรง
อ๋อ เข้าใจความหมาย แล้วมันอ่านจากไหนคะ
ๆ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือบทถอดความหรือ transcript ครับ
transcript หมายถึงตัวหนังสือที่พูดในวิดีโอเหรอคะ
ใช่ครับ ที่มัน generate ให้อัตโนมัติ หรือที่เราใส่เข้าไปเองนั่นแหละครับ transcript ที่แม่นยำเนี่ยมันเหมือนเป็นสคริปต์ให้ AI อ่านเลย ถ้าไม่มี transcript หรือมีแต่ไม่ดี วิดีโอก็เหมือนหนังสือที่ปิดตายสำหรับ AI นะครับ อ่านไม่ออกเข้าใจไม่ได้
โห สำคัญขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วนอกจากการอ่าน transcript แล้วเนี่ย AI ยังใช้กรอบการประเมินคุณภาพที่เรียกว่า E E A T ด้วย
E A T เคยได้ยินอยู่ค่ะ มันคืออะไรนะคะ
ย่อมาจาก experience expertise authoritativeness และก็ trustworthiness ครับ
ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ
ใช่ครับ AI จะพยายามประเมินว่าเนื้อหานี้มาจากผู้สร้างที่มีคุณสมบัติเหล่านี้จริงหรือเปล่า โดยดูจากหลาย ๆ สัญญาณทั้งใน YouTube เอง แล้วก็เอ่อสัญญาณจากนอก YouTube ด้วย เช่น ช่องนี้ถูกอ้างอิงจากเว็บอื่นบ่อยไหม ผู้สร้างมีประวัติยังไงบ้าง
เหมือน เอ ไอ ทำ background check เลยนะคะเนี่ย ก่อนจะแนะนำเนื้อหาให้ใคร
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าแหล่งข้อมูลที่ได้นำไปมันมีคุณภาพจริง
โอเคค่ะ งั้นถ้าเราอยากจะปรับปรุงวิดีโอเราให้พร้อมสำหรับยุค เอ ไอ แบบนี้เลย มีกลยุทธ์อะไรที่ควรทำด่วนๆบ้างคะ
ๆ มีหลักๆ สาม อย่างที่อยากเน้นครับ อย่างแรกเลยคือบทถอดความต้องแม่นยำ
ต้องเป๊ะๆเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่พึ่ง Auto Generated อย่างเดียว ควรจะต้องมีคนเข้าไปตรวจทานแก้ไขให้มันถูกต้องจริง
โอเคค่ะ อย่างที่สอง
ๆ อย่างที่ สอง คือการแบ่งบทวิดีโอหรือ Video Chapters ครับ
อ๋อ ที่เป็นขีดขีดๆบอกว่าช่วงไหนพูดเรื่องอะไร
ใช่ครับ อันนี้เหมือนเราทำสารบัญให้วิดีโอ มันช่วยให้ เอ ไอ เข้าใจโครงสร้างเนื้อหาได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะดึงเฉพาะช่วงที่ตอบคำถามไปแสดงผลได้ด้วย
ทำให้ เอ ไอ ทำงานง่ายขึ้น
ครับผม และอย่างที่ สาม คือการใช้ Structure Data หรือ Schema Markup
อันนี้เริ่มเทคนิคแล้วค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือโค้ดที่เราใส่เพิ่มเข้าไปในหน้าเว็บ ที่มีวิดีโอฝังอยู่ หรือในข้อมูลของ YouTube เอง เพื่อบอก เอ ไอ อย่างชัดเจนเลยว่า ส่วนนี้คือชื่อวิดีโอนะ ส่วนนี้คือคำอธิบาย ตรงนี้คือบทต่างๆ นะ
เหมือนเราติดป้ายกำกับให้ เอ ไอ รู้จักส่วนต่าง
ถูกต้องครับ มี schema เฉพาะสำหรับวิดีโอเลย เช่น Video Object หรือ Clip Schema มันช่วยให้ เอ ไอ จัดระเบียบข้อมูลวิดีโอเราได้ง่ายและแม่นยำขึ้นเยอะ
ๆ สรุปคือต้องมี transcript เป๊ะๆ แบ่ง chapter ชัดเจน แล้วก็ใช้ schema markup บอกโครงสร้าง เหมือนเราต้องเตรียมข้อมูลให้ เอ ไอ อ่านง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็เชื่อถือได้พอจะมีข้อมูลไหมคะว่าวิดีโอแนวไหนที่ เอ ไอ Overviews มักจะดึงไปใช้อ้างอิงบ่อย
จากที่เห็นเห็นๆกันตอนนี้ก็จะเป็นวิดีโอประเภท how to ทั้งหลายครับ
ๆ พวกสอนทำนู่นทำนี่
ใช่ครับ แล้วก็พวกวิดีโอรีวิวสินค้า หรือการเปรียบเทียบสินค้าบริการต่าง
อ๋อ พวกนี้ข้อมูลในวิดีโอมันเห็นภาพชัด
ๆ ครับ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างเช่นเอ่อการดูแลสุขภาพ healthcare หรือว่า e-commerce เนี่ย วิดีโอแนวนี้มีโอกาสถูกดึงไปใช้ค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะมันให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เข้าใจง่ายกว่าอ่านแต่ตัวหนังสือ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วกุญแจสำคัญในยุคนี้ก็คือ ต้องสร้างสมดุลให้ได้ระหว่างการโชว์ความเชี่ยวชาญของเราให้ เอ ไอ เห็นว่าน่าเชื่อถือ E-E-A-T กับการใช้เครื่องมือทางเทคนิคพวก transcript chapters schema เพื่อให้ เอ ไอ มันอ่านเนื้อหาเราเข้าใจได้ง่าย
ถูกต้องครับ มันคือการทำให้ความรู้ความเชี่ยวชาญที่เรามีเนี่ย มันสามารถสื่อสารกับระบบจัดการความรู้ยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
ๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้กระจ่างขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีครับ
ก่อนจะจากกันมีคำถามทิ้งท้ายชวนคิดต่อนิดหนึ่งค่ะ ถ้าในอนาคต เอ ไอ มันเก่งขึ้นมาก ๆ จนดูหรือเข้าใจคอนเทนต์วิดีโอได้ลึกซึ้งกว่านี้อีก รูปแบบการทำวิดีโอที่เราคุ้นเคยกัน มันจะเปลี่ยนไปอีกไหมคะ เราอาจจะได้เห็นคอนเทนต์ที่ถูกสร้างมาเพื่อคุยกับ เอ ไอ โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า ก็น่าคิดน่าติดตามกันต่อไปนะคะ